อ่า สวัสดีครับ อ่าก็อยากจะฝากไปถึงคนคนหนึ่งนะครับที่ผมเคยอ่าหลงรักนะครับ เนี่ยครับเขาโทรมาแล้ว นะครับดูเบอร์ด้วย
กี่ปีก็ยังเป็นสีฟ้าดัง
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองแปดสอง อ่าแปดห้าสองสามนะครับ
เคยเปลี่ยนเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เพียงใดในใจ
อ้าว กดวาง เอาใหม่เดี๋ยวรอเขาโทรกลับแล้วกัน นะครับ สักครู่มาละมาละมาละ ดูอะไรกัน อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับที่อะไร
โอ้ <laughs> เฮียเลย
เออ
<laughs> ฮะ อะไรนะครับ
เป็นควยแรงหนากูอ่ะ
โอ้ <laughs> เป็นควยเลยนักหนานะครับเดี๋ยวแป๊บ
กูไม่ขำ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนะโอเคครับมาละ
แน่จริงมึงก็มา
โอ้
เฮีย
โห
อย่าเก่งในเฟซว่ะไม่ชอบ
มีนัดเจอ
หน้าหนังหน้าอย่างหนังอย่างหนังผียังมึงอ่ะจะเก่งนะแต่ในเฟซหรอวะ
โอ้ เข้ามีมีนัดเจอด้วยครับ
วาย ทำตัวล่ามากให้นะเหี้ย
<laughs>
พ่อแม่งตายหัวเราะ
เอ้า มีถึงพ่อแม่ด้วยครับ
วาย
โอเคครับ อ่าจบไปแล้วครับ ก็ จบจบกันไปแล้วแต่ก็ <laughs> ยังไม่จบสักทีอะครับ ก็ผมก็นึกว่าจะจบกัน ด้วยดีนะครับแต่ก็ เนี่ยครับ
เคยเปลี่ยนไป
โทรมาอีกละ
กี่เดือนกี่
ที่ผมโพสต์ลงเฟซต่างๆก็ฝีมือเขาทั้งหมดนะครับ ทั้งที่เขาโพสต์ด่าผมทั้งที่โพสต์กล่าวถึงพ่อแม่ของผมนะครับผมก็ไม่เคยด่าอะไรเขาเลย แค่ผม โพสต์ว่าหลังจากที่ผมกับเขาคบกันแล้วผมไปมีคนอื่นผมก็ยอมรับว่าผมก็อ่าอาจจะไม่ดีบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ แล้วเขาอ่ะ เขาทำอะไรไว้มั่งผมก็ไม่เคยก้าวก่ายอะไรอะครับก็คือ ต่างคนต่างไม่เข้าใจกันแล้วก็คือจบไปแล้ว ผมก็อยากให้มันจบจบไปอะครับ แต่เขาคงไม่จบอะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็ นะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ให้จบๆไปเถอะ <laughs> หวังว่าคงจะไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ